ไม่ฟังใครจนมาเจอกับตัวเอง แอน ภัททิรา ถูกคนเตือนตอนแต่งชาคริต พระเอกไม้เลื้อยไปไม่รอด เรียกว่าความสุขเต็มเปี่ยมมากจริงๆ สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่ม ชาคริต แย้มนาม เพราะหลังจากที่เข้าประตูวิวาห์กับภรรยาสาว แอน ภัททิรา และมีลูกชายน้องโพมาเป็นโซ่คล้องใจแล้ว บวกกับการตัดสินใจลุยทำสวนผลไม้อย่างจริงจัง หันมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ทุกอย่างก็ดูแฮปปี้สุดๆ ล่าสุด แอน ภัททิราได้เปิดใจผ่านติ๊กต็อกบักโพ โดยได้ย้อนเล่าถึงเรื่องราวช่วงแต่งงานกับชาคริต เพราะมีคนทักเยอะมากว่าสามีเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วเวลาก็ทำให้รู้ว่าอะไรคือความสุขที่สุด ใครจะเชื่อว่าตอนที่แต่งงาน ทุกคนก็บอกว่าชาคริตอย่างนั้นอย่างนี้ ใครจะเชื่อว่าคนคนนี้คือคนที่ทำให้เราได้กลับ เพราะเขาบอกเลยว่าเขารักที่เราเป็นแบบนี้ จากไม่มีอะไรเลยปีหนึ่งผ่านไป พี่แฟนๆบักโพบอกว่าอยู่กับเพจเรามาโตไปด้วยกัน เห็นไปด้วยกันหมด แล้ววันนี้แค่นั่งมองต้นไม้ก็มีความสุขแล้ว ตื่นมาก็เจอต้นไม้ รอบปีมีผลผลิต เรามานั่งมองตัวเรา สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ เราไม่เคยเห็นค่า เมื่อวันหนึ่งตอนที่เราเป็นวัยรุ่น แต่ที่สำคัญต้องขอบคุณคนนี้ ชาคริต อยู่ช่วยกันสองคนตายายวิ่งกัน มีหยองคอยวิ่งตามพ่อแม่มีความสุขมากนะ ทำไมถึงหยุดที่แอน ด้วยธรรมชาติคือผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ เป็นคนเรียบง่ายมากนะ จริงๆไม่ค่อยเรื่องมาก เราใช้ชีวิตแสงสีมาเยอะแล้ว ติดเพื่อน แต่พอผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว แต่ตัวผมเป็นคนที่ทำงานเสร็จกลับบ้าน มีกิจกรรมทำที่บ้าน เป็นคนที่ใช้บ้านคุ้มมาก พอมาเจอเขาเป็นชีวิตที่เรียบง่าย แล้วมาเจอกัน แล้วมาตอบโจทย์ของตัวเรา และเขาก็อยู่จันทบุรี มันเป็นความสุขที่เราได้อยู่กับธรรมชาติ พอมีลูกยิ่งตอบโจทย์เรา ได้สร้างอาณาจักรของเรา และอยู่ต่อไปได้โดยที่ลูกไม่อดตาย มันก็พอเพียง โตขึ้นเขาจะทำอะไรไปสานต่ออะไรก็เรื่องของเขา มันไม่มีใครมาเอาไปจากเขาได้แล้ว พอมาเป็นภรรยาของชาคริตชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไร ชีวิตก็เหมือนเดิมนะ แค่เวลาออกไปไหนก็จะมีคนรู้จักเราเข้ามาทักทาย คนด่าก็ส่วนหนึ่ง แต่เราเลือกไม่สนใจ เรามองว่ามันคือชีวิตของเราสองคน